เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA MT03 ปี 2018 นะครับ คันนี้สวยมากนะ สวยแบบตะโกนเลย มีของแต่งมาให้พอประมาณเลยครับ สีเป็นสีเทาดำนะครับ เดิมจากโรงงานนะ สีสวยๆเลย เครื่องเป็นเครื่องเดิมเช่นกันนะครับ จากโรงงานขับขี่ใช้งานได้ปกตินะครับ ผมเครื่องไม่ดังแน่นอน ท่อเนี่ยเป็นท่อแต่งนะครับ Akrapovic นะครับผม สวยมากนะคันนี้ คันนี้มีแฮนด์แต่งมาให้ด้วยนะฮะ กระจกติดปลายแฮนด์แล้วก็ฝาปั๊มบนแต่งนะครับผม มีการ์ดหม้อน้ำแต่งตรงรุ่นนะครับคันนี้ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆเลย ยังใช้งานได้อีกยาวครับผม ล้อเป็นล้อเดิมไปทำสีมาใหม่นะฮะ คันนี้สวยมากเลยนะครับผม ชิวหน้าเป็นชิวหน้าแต่งนะคันนี้ เครื่องฝั่งนี้สะอาดกิ๊บๆเลย รถแทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะครับผม ร้านเรา service ให้หมดแล้ว ทรงสวยๆเฟี้ยวๆเลยคันนี้ แต่งท้ายสั้นมาให้นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวแต่งมาให้ด้วย เดี๋ยวเราพาไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าครับ เลขไมล์อยู่ที่ 36,000 โลนะครับผม มาฟังเสียงท่อกันเลย ท่อนุ่มๆ พอๆสไตล์2สูบเลยนะฮะ เสียงท่อก็จะประมาณนี้นะครับผม คันนี้นะครับ YAMAHA MT03 ปี 2018 เปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ 76,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะ ฟรีดาวน์ได้ด้วย ยอดจัดไฟแนนซ์จะอยู่ด้านบนเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย